Hello everybody, welcome to Madame adaya 28 channel. Today we're driving out to the prestigious San Lucia Highlands in South Monterey County, and we will be getting a VIP tour of Double L Vineyards, which is owned by Morgan Winery. We're real excited for this. Just take a look at the the mountains as we're driving up. Look at that gorgeous view. Beautiful. So we're gonna get a uh, a tour of the Double L Vineyard, and uh, we'll see you in a little bit. Thanks for watching. We're going to go to the winery. Oh, that's <laughs> winery. Oh, I think that one. It's even. Good morning, friends. Welcome back to the car. They're really the ones that, that put this barbecue on for us. And then we've got the rest of the Philly family. We've got Dan and Donna. And somewhere my sister Annie, who makes up the other. <laughs> she's in the vineyard, probably. Um, she makes up the other half of the double L, and which, you know, it's the property that we're on, which น you know, we uh, kind of so oh. really ี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาชม บรรยากาศของไวนารีมอร์แกนอลวันจะเือริริตอนนี้เราก็กำลังจะไปชมไร่อ่งหนุนนะคะ ไปดูผลผลิตขององุ่นกันอันนี้คือทัวรอบๆบฟาร์มเลยนะคะ <Okay. S 1> ก็อากาศก็ร้อนพอสมควรนะคะเพื <Okay. S 1> ่อนเรากำลังจะเดินไปที่เดินดูรอบๆไร่องุ่นนะคะ <Okay. S 1> เพื่อน อันนี้คือองุ่นสวยมากเลยนะครับเ,เพื่อนๆหุห่ะฟูมใหญ่โตโตเนี่ยค่ะเราจะเก็บมานะคะเพืเ่อนๆแล้วก็ชิมไปนิดนึง บรรยากาศก็ร้อนพอสมควรอันนี้นะคะก็จะเป็นองุ่นที่จะทำไวน์นะคะเพื<ๆ>่อนๆเราจะลองชิมหวานมากๆเลยะคะ่ะเพื่อนๆเดินลงมาจาก ูเขาตรงโน้นแล้วนะคะก็คือไกลมากเลยค่ะคือไร่องุ่นนี่ใหญ่มากๆเลยค่ะเ,เพื่อนๆไม่สามารถที่จะเดินไปเยี่ยมชมให้ทั่วถึงได้นะคะต้องขับรถไปนะคะเราก็เดินลงมาแล้วแต่ก็มีคนเดินขึ้นไปอยู่แต่ว่าไม่เดินนะคะเหนื่อย ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆค่ะแล้วก็เข้าแถวนะคะเกอนจะรออาหารนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในแถวกำลังรออาหารอยู่ าารเชี่ยงของเราวันนี้ก็จะเป็นไก่สเต็กนะคะแล้วก็มันแล้วก็สลัดขนมปังนะคะเพื่อนๆพ,พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ